Hi. กำลังเปลี่ยนตัวกลองอยู่ <laughs> ไม่ใช่ Sayang. ดูเสียง Did you go back to school? Yeah. อันยองทุกคนอันยองชวนคุยหน่อยเหงามากมากพรุ่งนี้สอบกลางภาคแล้วค่ะ โรงเรียนนี่ไม่มีสอบกลางภาคสู้ๆเด้อสู้ๆเพราะว่ามันจะจบเทอมแล้ว จะขึ้นม สี่ แล้วเศร้ามาก แต่ก็ดีใจมากสวัสดีค่ะ น้องอานาสวัสดีค่ะ ไม่อยากสอบอ่ะไม่เป็นไรสู้ๆเราทำได้อยู่แล้ว ทุกคนที่กำลังจะสอบได้เกรดสี่แน่นอน How's school? Decent. ขอหล่อหนึ่งท่าได้เลย พี่มิวสิก Hello Hello. ใช่ โดน TikTok ลบคลิปเศร้ามาก ไม่ได้คินชานะนิ่ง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  <coughs> เฮ้ย แม่ค้าขายต๊อกบกกีมาดูหรือ รอสุดแน่นอน I have a quiz tomorrow. Fighting, fighting. I know you can do it, bro. สิงไม่ได้แอคแต่แอคติดสิงสิงไม่ได้ติดแอคแต่แอคติดสิงเอามือกีตาร์เข้ามาเฉย What's your favorite song? ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน นี่ พี่เฟียสบวกพี่มาร์ค ไม่คือ <laughs> ว่าคลิปลบ TikTok มันไส้เกิน ก็ต้องมีบ้าง ต้องมีบ้าง What's your favorite J L series? This is a hard question. Pluto ไหม twenty thirty point five Dog or cat? Both. อย่ามองแรง อย่ามองแรง อย่ามองแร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 ง ชอบคลิปกามูมากค่ะ ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะลงดีไหม เพราะว่ากลัว คน กลัวคนไม่ดู เข้าตึกบ้างไหม เพิ่งขึ้นไปจ้ะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าล่าสุดวันไหน ไม่ได้ขึ้นบ่อยขนาดนั้น Make friend กัน bro ได้เลย bro ทักมาเลย bro โซโร่โหดมากเลย bro ฮึ Do you like LYKN? Of course, like ห้อง น้องสิงห์โรงเรียนสาวสวยไหม เด็กประสานมิตรสวยทุกคนแน่นอนสุดยอด หรือเปล่าเขาเขาเขาอยากได้คำตอบแบบนี้ใช่ไหม Do you want Heart Heart Killer พี่จุงฮาเชนใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ดูเลย I didn't watch it yet. ได้เสื้อสูทหรือยังคะ เสื้อสูทเสื้อสูทฮะ รอจบไลฟ์เดี๋ยวทักไป bro ได้เลย bro Try saying Imina Sky Nani. I say แบบคือพูดทุกไลฟ์นะ คิดว่าถ้าเด็กวัฒนาสวยหรือเปล่า สวยก็ได้ ถ้าเป็นรุ่นเรา <laughs> เด็กว่าว่าละ bro นี่ไงก็บอกไปแล้วนะ บอกไปแล้ว Baby I miss you I miss you miss you all too นะ นี่สิงกินข้าวกับอะไร กินแซลมอนดองอร่อยมาก ขึ้นม.ปลายแต่งตัวยังไงคะ น่าจะแต่งตัวเหมือนเดิมค่ะ ไม่น่าจะเปลี่ยนชุด เพราะว่ามันเลือกได้ กีฬาสาธิตอีกไหมถ้าถ้าถ้าว่างอ่ะอยากไป แต่ว่าเก็บตัวมันค่อนข้างเก็บนานนิดนึง ถ้าไม่ได้ไปไหนไกลก็น่าจะไป เจ favorite เมนูแซลมอนส่วนใหญ่นะ จะเป็นแซลมอนดอง ราเมง มาม่าก็กิน มาม่ากินบ่อยเลย ผมบางเลย Can't wait for uh, us the series yeah Amy Bonnie Amy Bonnie Amy Bonnie Whiplash ค่ะ หน้าหนาวหรือหนาวหน้า ให้ทุกคนตอบแล้วกัน ถ้าน้องไปองครักษ์ก็แค่ปากซอยค่ะ พี่คะ คือได้กลับไปวัฒนาบ้างไหม ไปตอนงานแฟร์ค่ะ แต่น่าจะแบบปีหน้าน่าจะไปอีก มั้ง ถ้าว่าง ปายทำไร ปายทำไร หมูเด้งทำไร Hello Hello สวัสดีสิงหา say hello to me bro your profile เหมือนเราเลยอะ bro มาหาหน่อยเพื่อนคิดถึง ได้เลย เดี๋ยวไปหานะ แต่งเพลงให้ซะหน้าเนียนมากแน่นอน ของสามพันไม่ได้โชว์บนเวทีค่ะ แต่เล่นวงนะ yes ทำไมเป็นหมูเด้ง ไม่รู้ แต่ว่ามีคนเมมชื่อว่าหมูเด้งนะ TikTok จะคืนคลิปให้ไหมคะ เขาแจ้งเตือน เอิ่มน่าจะคืนมั้งคะ เพราะว่าแบบว่าเหมือนกับเขายังไม่รู้ว่าจะลบจริง ๆ หรือเปล่า มันยังอยู่ตรงนั้น แต่ว่าคนอื่นไม่เห็น เด้งเนยหรือเนยเด้งคะ เด้งเนยค่ะ มันต้องเป็นเพลงอะไร เด้งเนยเนยเด้ง แล้วปวดขี้ค่ะก็ไม่สักจาน เอ้ยสักจาน นั่นแหละเพลง วลวะ What is your favorite place? Probably not school. พี่สิงห์เด้งให้ดูหน่อยค่ะ ไม่ใช่หมูเด้งค่ะ ไม่สามารถเด้งให้ดูได้ค่ะ ไป ทำไมทำอย่างนี้ Say hi if you look at my comment. Hi. เดี๋ยวครึ่งน่าจะไปแล้ว มาแป๊บเดียว ทำอะไรกำลังคุยกับทุกคนอยู่นะจ๊ะ เต้นให้ดูหน่อยแม่ เต้นไม่ได้ไม่สนิทกับร่างกายเท่าไหร่ หาคนสอนอยู่ มีตัว S เอ้ยไม่ใช่ มีสอเสือกรันด้วยเพราะว่ามันติดลิ้นไปละ ชาวนักบาสประสานมิตรเขา <laughs> ปรายา อยากเห็นสิงเล่นซีรีส์แล้ว จะมีหรือเปล่านะ <laughs> เต้นซิกมาหน่อยค่ะ เต้นยังไงคะ พี่ชายร้องเพลงให้ฟังหน่อย แต่อันนี้หน้าตาคุ้นๆ เหมือนจะเป็นมือกลองวงเราเลย คนที่มาคอมเมนต์เนี่ย สวัสดีค่ะ กินอะไรทำไมรอจัง กินรสมือแม่ อร่อยมาก ไป follow ได้รสมือเมีย yes Can you recommend a song? Any song from ทาทายัง <laughs> วะละวะ What What's your favorite B L couple? อืม อืม สี่เมสี่เม น้องสิงห์ชื่ออะไรคะ ชื่อสิงห์ค่ะ ได้เราเปลี่ยนตัวกองบ้างดีกว่า นี่ ไม่เป็นดอรี่แล้ว ตอนนี้ ดู edit ดูมีอะไรยังคะ คือเห็นแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป มีใครแชร์หรือแท็กเรามาอีกรอบได้หรือไม่ มองไม่เห็น ตัวกรองขำมาก วะแล้ววะ Bro, this girl like have the profile like ฟิล์มรัชชานันท์นะ พี่เคยย้อมผมสีอะไรบ้างคะ สี ทอง สี สีทอง สี ชมพู สองสี แล้วก็ที่เหลือคือสีมันแปลกไปตามสภาพ นะจ๊ะบอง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 สีสามท่าที่คิดว่าหรอ เป็นตัวกรองน้ำเลยค่ะ อะไร She's Ariel ว่า Quinjana Quinchana เอ๊ะไม่เป็นละ มันอ่านว่าอะไร เป็นไงบ้างช่วงนี้ก็อาจจะดูเครียดเครียดหรือเปล่า <laughs> ไม่ไม่ได้เครียด แต่ว่าคือเป็นอย่างนี้ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราไม่ได้เครียด เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ได้เครียดเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะเพิ่งเปิดเทอมไม่มีอะไรให้เครียดเท่าไหร่ พรุ่งนี้จะบอกว่าไปใส่ไปเว้นไปโรงเรียนได้ คิดชุดไว้แล้ว น่าจะทุกคนจะอึ้งเลย ทุกคนจะอึ้งเลย เพราะว่าคอนเทนต์นี้เคยทำแล้วนะจ๊ะ อ่า เท่มากเลย bro ขอบคุณ bro Do do you watch Pluto? Yes, I just finished all the episodes. I love the series. เอ้ยพี่เอ๋ยสวัสดีพี่เอ๋ยอ่านนิยายเสร็จหรือยัง <laughs> อันนี้ไอจบหรือยัง พุกพุกกี้โคเดด no I am บุเก้บุเก้ turn into a cute mice สวัสดีค่ะที่รัก โอ้แม่มาแป๊บนึงนะ ไปรับแม่ก่อน ฮ่าฮ่า โอเค I am back. Mark's daughter. Maybe like we play basketball. แม่ชื่ออะไรมาถาม <laughs> พี่หมูเด้งอย่าถาม อย่างนี้นะคะ พี่หมูเด้ง เดี๋ยวรู้นะคะว่าพี่หมูเด้งจะรอ Why are you there alone? No, I'm with my mom. พี่ดาราทำไรกำลังไลฟ์อยู่ แต่ว่าเราขอโทษจำเราขอโทษ รูปมันไม่โหลดจำคือแบบเป็น Minecraft เลยอะโหลด Happy Birthday ไม่ได้ แต่ว่าเราจะร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน Happy birthday to you Happy birthday to you นี่ไง โอเค <laughs> ประมาณนี้ได้ไหม บอกฟันดี้หน่อยค่ะฟันดี้ค่ะ นะจ๊ะ What is the name of that filter? Um it's in Japanese. I can't read this. ว้าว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 ว้า สิงถ้าเห็นฉัน ฉันจะสอบผ่าน โอเค ถ้าเชียโนต Notice me ค่ะ Sayang sayang Can you dance to the Whiplash song from aespa? Maybe, maybe, maybe. อืมจริงๆ ถ่ายไปหลายเทคแล้วแต่ไม่กล้าลงเท่าไหร่ เดี๋ยวไม่มีใครดู น่าจะกลัวแล้วกันฟอร์ <laughs> น่าจะกลัวเราเต้นเท่าไหร่ สิงไป Open House ไหม ไม่น่าอยู่นะคะ ไม่แบบ ไม่ได้อยู่วันที่เป็น Open House. Do you have class tomorrow? Yes. คือเรามีหน้าอื่นอีกไหม อันนี้แล้วกัน What games do you play? เอ่อ มันชื่ออะไรอะ Something Roulette. I I forgot the name of the game.
Bullet roulette. I forgot the name. It's like the game when uh where you like shoot the guns and something something roulette. I forgot the name. เฮ้ยอะไรไป นิ่งไว้ นิ่งไว้ พี่จะทำซีรีส์ซีรีส์ จี แอล ไหม ไม่รู้ค่ะ น่าจะแล้วแต่ค่าย แต่น่าจะรออายุถึงกันนะทำมือ mini heart ให้ดูหน่อย นิ่งไว้เบียวแล้วนะเริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ใช่ ไม่ไหวแล้วแบต Oh my god แปดนาทีแล้วกันเดี๋ยวไป Mingle นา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 น้องมาเป็น Say อิมินาสกายนานิอิมินาสกายนานิมันไม่แล้วคือแบบ ค่อนข้างเบรียว สวัสดีมันตราเหนื่อยกับโครงงานมากโบร เอ้ย วันโครงงานวันวันไหน วันพฤหัสนี้แล้วนี่ออนนี่ เป็นออนนี่ให้ดูหน่อยค่ะ ธานอสก็ได้ ออนนี่เหรอออนนี่ก็ ออนนี่ก็คือตบป้าหมอดูกระเดาไหลสองข้างเลยอุ้ย spoil หรือเปล่า I'm so sorry. Do you know ENHYPEN? Yes. ขอขึ้นไลฟ์ด้วยไหมคะ พี่สิงห์ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว แบตจะหมด ฮัลโหล ประเทศไทย ไม่แต่ไม่มี request to join เราต้องทำยังไง โอ้ god <coughs> ว้าวกีฬาสีพี่สิงห์อยู่สีอะไรคะสีเหลืองค่ะ
ไม่ค้างอ๋อ มาละสวัสดีครับ พี่สิงห์
สวัสดีเดี๋ยวมา
ได้จ้ะ โอเค ใส่ฟิลเตอร์นี้ดีกว่า
โอ้ shit.
เฮ้ยนีโม่อ่ะ นีโม่ดีใจอ่ะทุกคน
เห็น มาตาพูดไม่รู้เรื่อง
อะฮะอะไร
ซักกะเยอะ
<laughs> อย่าบูลลี่ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เฮ้ย คนหาย
วิเท่เกินมาแนวเท่เกินอ่ะแป๊บนึง
What's your favorite instrument? Of course, the drums. Yeah, yeah, yeah. โอ้ยกินชานะ
เด้
เดี๋ยวอิม
เด้งหนึ่งหนึ่ง
วัฒนาไม่คือ ไม่รู้ว่าจะกลับไปวันไหน คือนัดสิ นะจ๊ะเต้นแบบตีปากคลองให้ดูหน่อยค่ะ พี่กล้าขอหนูก็กล้าให้
<laughs>
จบนะจ๊ะ พี่สิงห์ปกติกี่โมงบอกด้วย แต่ว่าสิบจะไปแล้วลืมมาตาขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วเนี่ยลืม
เออตอนแรกเห็นเห็นสิงห์บอกว่า เดี๋ยวจะไปแล้วแบตเหลือเท่าไหร่ไม่รู้อีกอ๋ออีกห้านาทีจะไปแล้ว เออ
อ่า
เออ
ก็บอก
อ่ะให้ครึ่งให้ครึ่งได้ปะล่ะ ขอครึ่งได้ปะล่ะ
ได้ ได้วันที่สิบสี่จะยกเลิกตัวกรองดึกๆวันไหนเล่นอะไรเลยเอ้ย เขาจะไม่มีฟิลเตอร์แล้วอะ
ฮะ
What the
ไอจีเหรอ
เออ ทำฟิลเตอร์แล้วเราเศร้ามากในชีวิตประเทศไทย
จริงเหรอ
ไม่อัพ
เว้ย
เศร้ามากคินชานะ
เด้ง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 จะทำไงอ่ะ โอ้ my god ไม่นะ
ของเล่นเศร้า
<laughs>
แล้ว I want to play basketball um keep training and one v one me in the future วิวัฒนาการถอยหลังไปเรื่อยๆสุดๆ ไอ จี เดี๋ยวไม่มีไฮไลท์แล้วเดี๋ยวคุม
เออเดี๋ยวไม่มีไฮไลท์เออเออเออ
เดี๋ยว จริงว่าอันนี้อันนี้จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่เห็นเขาบอกว่าคือมันมีแต่ว่ามันแค่ซ่อนอะไรสักอย่าง something อ่ะที่เขาเห็น
อย่าซ่อนนะจ๊ะไม่มุดนะจ๊ะแค่แบบเราไม่เคยคุมสีไอจีแล้ว
มัน มันจะ โล่งเกินอ่ะทุกคนไม่ได้จะล่าแว่
แต่ไม่เป็นไรไม่มีคนบราซิลด้วยอ๋อ ตรา Who am I please เออไปเชียร์แข่งบาสได้ปั้นนะ ได้เลย แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ไม่มีแข่งนะ จะบ้ากับอาจารย์ อ๋อ จะบ้ากับไอจี โทษ
นี่ยูก็พูดผิดแหมมาบูลลี่ผมอ่ะ
มันครับ เอาก็เขาเว้นวรรคอย่างนี้ ใครจะไปรู้
อ๋อโทษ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 ผมผิดเอง
ช่วงนี้สอบโอเน็ตได้ร้อยคะแนน ภายในกล้องซัมซุงเมื่อกี้คือเครื่องมันร้อน ก็เลยต้องกลับมาใหม่ เศร้ามากที่สุดในชีวิต แต่ว่ามันใกล้จะถึงเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่รู้จะกลับมาทำไมอยู่ดี so like ให้สามนาทีสามนาที <laughs> ต่อ หรือ โอ้ยพอนั่นหน่อยค่ะ มีแข่งบาสสำหรับพี่สิงหา ขอให้ได้แชมป์แน่นอนเหมือนที่เราได้ <laughs> รับหน่อยคือคุณพี่แตงอยากจะมา คุณคิดเสียงอะไร อ๋อ คิดอะไร นี่คุณนี่มันจะสัมภาษณ์เด็กวอคนหนึ่งสองคน
มันมัน
อ่าฮะ
มัน
คือเน็ตไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า
มึงมันค้างมากอ่ะมึงเข้าไปดูดิมันค้างว่ามึงมันค้างมากอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอ
เฮ้ยเฮ้ย
มันคือเราค้างหรือเปล่า ถ้าพี่หลิงอ่านเมนจะตั้งใจอ่านหนังสือเลย ตั้งใจอ่านหนังสือนะ อย่างนั้นจะ เกรดไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเออต้องได้เกรดสี่อะ อวยพรหน่อย อันนี้คือคุณพ่อมาขอคำอวยพรจากเรา เราก็ เอ่อ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ <laughs> กับการทำงานถ่ายละครนะจ๊ะ คือเราเน็ตค้างเหรอ อ๋ออัน คือไลฟ์ในโรงเรียนเหรอ โอเคสู้ๆทุกคน Do you watch anime? I used to watch a lot, but like um when I grew older, I didn't watch as much as I used to. Sigma boy, Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy คือหมูเด้งให้เราทำอะไรแต่ละอย่างนะ แต่ว่านี่นี่กี่โมงแล้ว อีกสองนาทีไป เฮ้ย น้องลูกแพรส baby เอ่อ ของอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร มักเน่ของบาสเกตบอลโรงเรียนสาธิตประสานมิตร ตั้งใจเรียนทุกคนนะ ทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะ แบบบางคนเราอาจจะไม่ได้เห็นเว้น แต่ว่า Did you watch Squid Game? Yes, I did watch Squid Game like for E P ไหนวะ E P สี่ I finished E P four episode four งานแบบหนึ่งเดี๋ยวมาดูสิ่งได้เลย If you notice me, I'll study. You need to study in the first place นะ I know you guys screen screen recording. อย่า record เยอะเราอายสามนาทีแล้ว I'll go. Sweet dreams ฝันดีทุกคน bye bye ต้องไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้อะคือเครื่องมันร้อนมาก มันให้แบบหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ คุณชอบตัวละครไหนที่สุดใน Squid เอ่มตานอสไหมใช่ชอบความเรียนแต่ไม่ชอบนิสัยเท่าไหร่ ไปแล้วบ๊ายบายโอ้ยพี่รันน้องรันย่าเพิ่งมานะจ๊ะช้าไปเราไปแล้วบ๊ายบายทุกคน